อ่าเลยพักบ่าย มาให้ ข้าว ขนมเส้น วันนี้ต้องกินเส้นนะลูกนะ ขนมเส้นที่ข้ากินเหลือนะ เหลือจากข้าเลยเผื่อแผ่ให้พวกเองด้วย กินเลย เออ กินเลยลูกกินเลย จะต้อง น้องใหม่ น้องใหม่ขายเพิ่มหรือยังเมื่อเช้านี้เห็นลางๆ เห็นเจือจาง วันนี้ขอดู ชัดเจนหน่อย เช้านี้มืดไป เมื่อเช้าเห็นสามลูก โอ้บ่ายมานี่สี่ลูกแล้วนะครับ <laughs> อ่าเพิ่มมาแล้วครับเพิ่มมาแล้วเป็นสี่ลูกแล้วนะครับ เจ้าน้องใหม่ไข่เพิ่ม เป็นสี่ฟองแล้วนะครับ โอ้สุดยอดเฮงๆ เท่ากับ เจ้าสียอดกุมารละ น่าจะมีเป็นเจ็ดแปดเก้าแก่นเด้อ เดี๋ยว จะถ่ายเอาวันที่เขาขึ้นฟักว่าได้สักกี่ลูกนะครับ แต่เชื้อไก่ของคุณตา ไข่ดกอยู่ครับ อย่างน้อยต้องมีเจ็ดแปดเก้าลูกแหละ วันนี้ได้สี่ลูกครับ วันที่สิบแปดมีนาสองพันห้าร้อย หกสิบหกบันทึกไว้ครับ ได้สี่ลูกแล้วครับ เจ้าน้องใหม่ เจ้าน้องใหม่ขายได้ สี่ลูกละ พี่เขา เจ้าปีใหม่ ขายได้แปด ลูกแปดฟอง แต่เกิดได้สี่ยอดกุมาร <laughs> เอาละครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบนะลูกนะ ได้ห้าสิบห้าสิบก็เอาละ คาบเกี่ยวเลี้ยวลัดเลาะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ผ่านได้อยู่ ไม่ต้องเอาเต็มร้อยหรอก เต็มร้อยเขาว่าผีบ้านะคนคนเต็มร้อยเขาว่าผีบ้านะไม่ขาดไม่เกินก็บ้า อีกหน่อยก็บ้านะคนเต็มร้อย ต้องให้มันขาดมั่งวิดมั่ง อย่าไปเต็มร้อยล่ำเหลือเต็มร้อยเขาว่าผีบ้านะ ใช่ดีนะมีแต่ผีบ้านะที่ได้เต็มร้อย อย่างน้อยต้องขาด บาทขาดสลึงมั่ง โอเคกินกัน น้ำก็มีละ เดี๋ยวข้าไป ซ่อมประตูให้ใหม่ ตัวลังหักไป เปิดไปเปิดมา หักไป เดี๋ยวมาซ่อมให้ใหม่ เปิดไปเปิดมาเลยหักไป เดี๋ยวซ่อมให้ใหม่หลักล้างเขาหัก โอ้ โอ้ขอบคุณเด้อตายายเอ้ย อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ ใบหนึ่งเลขเจ้าปู่ วันหน้าค่อยเอาที่หนึ่งเนาะตายายเนาะ ปีชาก็ได้ ได้เท่านี้ก็ดีละ เดี๋ยวจะซื้อ ขนมอาหารหวานถวายทานให้ ตอบแทนที่ยังมีเมตตา ให้ลูกให้หลานได้อยู่ ไม่ถึงกับไม่ได้ซะเลย เดี๋ยววันนี้จะเอากล้วยเด้อ เนี่ยเอากล้วยนี่แหละไปอุกให้ ทานให้ได้กิน กล้วยเนี้ยเอากล้วยนี้ได้ละ ได้คำคิดแล้ว ตกลงก็เอากล้วยนี้ แต่เอากล้วยอุกบ่มให้กิน อ่า พอเอาละ นี่เด้อตายายเอ้ย จะเอากล้วยนี่แหละไปอุกบ่มให้กิน ที่ให้โชครางวัล ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งบ่ให้ จะ ปิดซอยเลี้ยงเลยนะ ถวายทานให้เลยนะ นี่ได้แค่ สามตัวเลยยายเอ้ยบ่พอจะได้ เป็นแตะเป็นบ้าง เนี่ย ได้ละ เดี๋ยวฟันเอาไป อุกบ่มแล้วจะถวายทานให้เด้อ ทานให้ท่านพระครูท่านพระให้เจ้า จะได้ สื่อถึง จะได้กิน ให้ เหมือนเดิมไม่ได้กินละ ต้องให้ผ่าน พระผ่านเจ้า จึงจะได้กินครับโอเคครับ เด้อตัดแล้วเด้อ จะอุกบ่มให้ ให้ได้กินได้ทาน กล้วยหวานๆที่ลูกหลานปลูกไว้ จะได้กิน ไม่เกิน สามวันเจ็ดวันสุกละ